เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพานกันทุกทุกคนนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาด้วเดาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบาๆคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาหลับตาอย่างสบายสบายแล้วก็ทำแจของเราให้เบิกบานแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทําใจให้ว่างวาง่าคราวนี้เราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับมา้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรง เป็นที่โล,งโลง่งงว่างกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสสมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล,งโลง่งงว่างกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใส คานี้เราก็ามันนึกถึงคำสอนของพระเดชพรคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายท่านได้สรุปคำสอนเอาไว้ว่าย,ยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จคือใจที่แบบไปแบบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่กลางท้องของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้เอาใจมัมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ โดยกำหนดเครื่องหมายเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุดเพรลูกที่เจริในแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเราแล้วก็ ให้อาใจนะตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ตรงกลางดวงใสใสตรึกนึกถึงดวงใสหยุดจุ่กลางดวงใสใสตรึกคือนึกถึงดวงใสใสอย่างสบายๆคลายกันลานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคยให้นึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับละคง,งใจของเราให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลยจนกว่าใจใจหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปจะมีอาการคลายคลาดเราลืมภาวนาสัมมาอรหังใจใจนะไม่ได้ไปฟุ้งคิดถึงเรื่องอื่นหรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ให้รักษาใจนะให้หยุดนิ่งๆอยู่ในกลางดวงใสๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็เรื่อยไปหรือณนะจุดที่ใจหยุดใจนิ่งนะจ๊ะนิ่งตรงไหนก็หยุดไปตรงนั้นอย่างนั้นไปก่อนเมื่อใจนุ่มนวนคว่นจากการงานแล้วเนะี่ยค่อยน้อมลงมาไว้ที่ฐานที่เจ็ดก็ได้ที่ได้ให้อาจนยนะหยุดนิ่งไปเรื่อย เมืมันทิ้งคำภาวนาไปแล้วหนะยุดไปเรื่อยเลยประคองไปนิ่งไว้แล้วเดี๋ยวจะถูกส่วนเองถูกส่วนเนี่ยมันจะต้องถูกส่วนเองเราจะไปพยายามทำให้มันถูกส่วนเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันยากนอกจากเราทําจนเป็นวสีหรือชำนาญแล้วนะ วันทิงจะได้เพราะฉะนั้นตอนนี้จำไว้เพียงว่าถูกส่วนต้องถูกส่วนเองเพราะถูกส่วนมันจะตกสนยนถ้าไม่ถูกส่วนมันก็ไม่ตกศูนยนมันหลน่นวูบลงไปอย่าไปตกใจนะจ๊ะแต่บางทีมันสะดุ้งขึ้นมาเพราว่าไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะ เกยยอวให้มันสะดุ้งสักครั้งสองครั้งต่อไปก็จะค่อยคยคุณมันจะตกสู่ลงไปบางคนก็ไปอย่างนุ่มนวนเมื่อประคองใจไว้ไม่ให้เผลอแต่บางคนก็ไปอย่างพลวดพลาดหล่นลงไปตกสูนไปฐานที่หซึ่งห่างจากกันแค่สองนิ้วมือนะ แล้วก็จะไปยกเอาดวงธรรมที่ทาเป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ลอยขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดจะลอยขึ้นมาเป็นดวงใสใส จากดวงนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็ง่ายอดวงใสคือดวงธรรม,มานุปัสสนาสิปฐานหรือดวงปฐมมรรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการเดินทางเข้าไปสู่ภายในจึงจะเริ่มขึ้นเข้าไปสู่ภายในในเส้นทางสายกลางของพระอริยเจ้าก็จะเริ่ม ณนะจุดตรงนีนะ้ไปเรื่อยเลยใจก็จะนิ่งแน่นก็ัไปไปเรื่อยๆดวงก็จะค่อยๆขยาย,อ,ยออกไปกว้างขวาง,วางใหญ่โตไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะูุผ่่านขึ้นมาจากที่กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ผ่านขึ้นมาแล้วก็จะเข้าถึงกายในกายเห็นตัวเองกายมนุษย์ละเอียดเหมือนตัวของเราเนี่ยแหล,ละแล้วเข้าถึงกายที่ทั้งหยาบละเอียดกายรูปภพหยาบละเอียดกายอารมณ์ภพหยาบละเอียดกายธรรมข้อจะพูหยาบละเอียดกายธรรมประโสดาบันหยาบละเอียด กายทำพระเศิษาคามีหยาบละเอียดกายทำพระอนาคามีหยาบละเอียดแล้วก็กายทำพระอรหัตหยาบละเอียดทั้งหมดสิบแปกายเป็นแผนผังของชีวิตที่ติดกันมาตั้งแต่ปฐมชาติที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ติดมาเลยกลายสุดท้ายคือกายทำอรหัตเป็นเป้าหมายของชีวิต นะจ๊ะเพราะฉะนั้นจับหลักตรงนี้ให้ดีว่าจะต้องเดินแบบนี้ผิดแบบจาจนี้ไปไม่ได้ทีนี้ที่มันยากนะมันยากตรงหยุดแรกหยุดแรกของใจนะมันจะยากสักนิดเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับการฝึกใจให้หยุดให้นิง่งเราคุ้นจาก การปล่อยใจให้คิดในเรื่องราวต่างๆเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของธุรกิจการเงินการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เราคุ้นเคยอย่างนี้เพราะโลกหล่อหลอม ให้เรามีชีวิตอย่างนี้เนะี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาก็เริ่มคิดแล้วคิดกันเรื่อยไปเลยตั้งแต่เรื่องบริหารขนาันหน้าเรื่องรับประทานอาหารเรื่องขับถ่ายล้างหน้าแปลงฟันล้างเนื้อล้างตัวแต่งเนื้อแต่งตัวจะไปโรงเรียนไปทำงาน ไปถึงที่โรงเรียนก็คิดกันเรื่องเรียนกันถึงที่ทำงานก็คิดเรื่องทำงานเรื่องทำมาหากินกันไปนะีพบปะผู้คนในทุกระดับทีเดียวเจอปัญหาเจอแรงกดดันก็จะต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาของชีวิต โดยสติโดยปัญญาก็คิดกันอยู่ไปเรื่อยๆโลกทั้งโลกนี้นะีมูลมนุษยชาติถูกลอ่อหลอมให้เอาใจเนี่ยมันไปคิดในเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใจจึงหยุดไม่เป็นไม่รู้จักเลยว่าหยุดใจเป็นอย่างไร และก็ไม่เคยมีความเฉลียวใจหรือฉงนใจว่าจุดที่ปลอดความคิดแต่มันมีมีจริงแล้วก็ดีจริงไม่เคยคิดเลยจะมีมีตรงนี้เนะีที่ที่ปลอดความคิดและนาที่จุดที่ปลอดความคิดจะ ให้สิ่งที่เราปรารถนานะคือความสุขที่แท้จริงความเบิกบานใจความเป็นอิสระความเป็นตัวของตัวเองความเข้าใจเรื่องราวของชีวิตของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโลกเรื่องของชีวิตเรื่องของจักรวาล เรื่องการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใจถูกหล่อหลอมอย่างนั้นมกอจึงคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้นมันเลยยากสักนิดหนึ่งในการที่จะหยุดใจหยุดแรกให้ได้ยากตรงหยุดแรกนี่แหละเพราะฉะนั้นบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา จะช่วยเราได้ตึกนึกถึงภาพเป็นดวงแก้วเป็นองค์พระเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยที่เมื่อน,นึกแล้วใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยกลาไม่มีความโลภความโกรธความหลงความกหนัดจินดีในการความพยาบาทความคิดเบียดเบียน จะต้องเป็นวัตถุสิ่งของอย่างนั้นยิ่งตรึกหรือเอามาผูกพันแล้วใจยิ่งบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นใจของเราในตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนมาที่พยศดังนั้นจริงต้องมีหลักในผูกเอาไว้โดยบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาใหม่ๆมันก็แวบไปคิดในสิ่งที่เราคุ้นเคย แล้ต่อไปมันก็จะค่อยๆเชื่องเขาเชื่องเขาจากฟุ้งมากก็มาฟุ้งน้อยจากฟุ้งหยาบก็มาฟุ้งละเอียดแล้วก็จากฟุ้งละเอียดก็มาไม่ค่อยฟุ้งนะมันก็จะหยุดจะนิ่งได้เพราะนั้นก็ต้องอาศัยความเพียรความพยายามแล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชาให้มีสติ มีความสบายคือทำอย่างสบายๆมันจะได้ไม่เบื่อหน่ายจะได้สบายจะได้มีความสนุกสนานเหมือนเป็นงานที่สำคัญของชีวิตคล้ายกับการเล่นสนุกสนานในทางโลกอย่างนั้นแหะแต่นี่มันมาในทางรำเพราะฉะนั้นต้องมีสติสบายสติคือเราจะต้องรู้ตัวาเราอยู่ภายในตัว ไม่ใช่ปล่อยไปคิดเรื่องอื่นอย่างนั้นก็เรียกว่าขาสติไม่ใช่มัวไป,พเ,ปเพลิดเพลินคิดเรื่องอื่นปล่อยใจไปเรื่อยคิดเรื่องเดียวเงินแต่มันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับตัวของเรานะออกห่างจากศูนย์กลางกายออกห่างจากกายเราอย่งนั้นเกาเรียกว่าขาดสติเพราะฉะนั้นสติของเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่ศูนย์กลางกายเนื่องจากเป้าหมายของเรา เราจะดึงใจกลับมาอยู่ที่ตั้งดังเดิมพือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่นั้นสติตั้งอยู่ภายในในตัวของเราในกลางท้องนะจีง,ง่ายซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากปากช่องจมูกหัวตากลางกักศีรษะเพดานปากช่องปากที่อาหารสำลักกลางท้อง ฐานที่หหรือยกขึ้นมาสองนิ้วมือฐานที่เจ็ดสติจะต้องอยู่ในวงกายยาววาหนาคืบกว่างศอบไม่ว่าเราจะเริ่มต้นมาจากภายนอกเพียงไรก็ตามตอนสุดท้ายจะต้องกลับเข้ามาอยู่ภายในภายในตัวของเรานี่แหละให้มีสติมีความสบายอย่าให้มันตึงเกินไปอย่าให้หย่อน ถ้าตึงไปเนี่ยเราสังเกตเปลือกตาลูกเดตามันจะหนักหนักนิ้วกระดกไหลก็ยกท้องก็เกรง็งเมื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัวเหมือนซึมตึงอย่างนั้นเรียกว่าไม่สบายถ้าย่อนเกินไปมันก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นฟุ้งซ่านไปเลยจะต้องมีสติมีความสบายแล้วก็ต้องสม่สำเสมอ รักษาจังหวะรือความต่อเนื่องของสติกับสบายนะให้มันต่อเนื่องกันไปเหมือนดูภาพยนตร์ก็เรื่องเดียวนะล่ะที่ฉายเรื่องดวงแก้วฉายเรื่ององค์พระทั้งเรื่องมีแต่เรื่องดวงแก้วใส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 ไปเรื่อยๆแต่ทั้งเรื่องมีแต่พระแก้วใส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 ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งเรื่อม้วนเดียวจบอย่างนี้เรียกว่าสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตเวลาเราเลิกนั่งสมาธิแล้วก่อนเลิกสักห้านาทีทบทวนทบทวนดูนะลูกนะว่าวันนี้เรานั่งดีเพราะอะไร ให้สังเกตทีเดียวว่าเราประคองใจอารมณ์ดีมาตั้งแต่ก่อนนั่งหรือเปล่าอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายอย่างต่อเนื่องมาก่อนนั่งหรือเปล่าพอมาถึงเวลานั่งแล้วอันนี้สงจากการที่รักษาอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายมันก็มาส่งผลตอนที่เรานั่งแล้วก็เวลาเรานั่งเรามีสติมีความสบาย มีความสม่ำเสมออย่างนี้ไหมให้สังเกต้ะกจาเอาไว้ในคราวต่อไปเราก็จะทำโดวยวิธีการอย่างนั้นแหละหรือวันนี้เรานั่งไม่ดีใช้5นาทีนั้นสังเกตว่าวันนี้เราตั้งใจมากเกินไปไหมเราทำถูกหลักวิชาหรือเปล่า กดลูกในตาลงไปตั้งใจเกินไปเพียนจัดหรือว่าย่อหย่อนสังเกตดูพอสังเกตเราพบข้อบกพร่องของเราแล้วคราวต่อไปเราจะได้รีบแก้ไขอย่าปล่อยให้มันผ่านไปแก้ไขฝึกฝนกันไปอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวเราก็จะสมหวัง มันยากตรงหยุดแรกนี่แหละอย่าท้อซะก่อนต้องใจเย็นเย็นใจใสใสถ้ารักที่จะเข้าถึงธรรมรักที่จะช่วยตัวของเราเองให้พ้นทุกข์ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงรักที่จะศึกษาความรู้ภายในเราก็จะต้องมีความเพียร แล้วเราก็จะต้องทำทุกวันให้สม่ำเสมอไม่ทำก็ไม่ได้เนื่งจากเราเข้าใจช,ชีวิตอย่างดีแล้วอะมองกระใสดูเหมือนว่าจะคอยควบคุมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะตื่นหลับฝันกินนอนเที่ยวนั่งนอนยืนเดินอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟัน เหยีดแขนคูแขนในทุกอริยาบทอยู่ในความควบคุมของหมองกระสายทั้งสิ้นความใสก็คือฝ่ายบุญเขาดูแลอยู่ความหมองนะฝ่ายบาปเขาดูแลจริงช่วงช่วง,วงจิงกันอยู่ทุกวีทุกวันทุกอนุวินาที จกนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายก็ยังชิงช่วงแล้วก็ช่วงชิงเงินไปถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ชิงช่วงไปสู่สุขติถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็ชิงช่วงไปสู่ทุกขติแม้ไปสู่สุขติทุกขติแล้วก็ยังไปชิงช่วงกันต่อกันอยู่อีกในนั้นแหละ ตลอดเวลาเลยไปอยู่ในทุกติบุญก็พยายามจะไปช่วยช่วยอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้ช่องก็ช่วยขึ้นมาอ้าเขาพยายามจะดึงลงไปอีกมันก็สลับกันไปอย่างนี้แหละทุกอนุวินาทีเราจะหนีความหมองกับความใสไม่พ้นเลย เื่อเราเใจอย่างนี้ดีแล้วต้องรักตัวของเราเองนะล,ลูกนะรักตัวของเราเองแต่ไม่จะเห็นแก่ตัวคือรักตัวของเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ให้มันมีความสุขตลอดเวลาสิ่งที่ผ่านมาทางตาหูจมูกเล่นกายใจมันมีทั้งดีและชั่วซึ่ง เราก็จะต้องเลือกเอา,าจะเอาสิ่งไหนผ่านทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะให้คำมารวมอยู่ภายในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมันก็อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละจะไปเอามาอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจนะจ๊ะ ศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ดีแล้วก็จะมีผลมาถึงการปฏิบัติธรรมทำให้เราหยุดได้หรือไม่ได้หยุดแรกในี่จึงสำคัญมากถ้าหยุดแรกได้หยุดสองก็ได้หยุดในหยุดก็ได้หยุดสามก็ได้หยุดในหยุดหยุดในหยุดก็ได้หยุดสี่หยุดห่าหยุดหกหยุดเข้าไปเอยๆเลยหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์พระเดชพระคุณหลวงปู่ปู่คนพบวิชาธรรมกายท่านยืนยันเอาไว้อย่างนี้นะชาวนี้ไอ้ลูกทุกคนพยายามฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้นะลูงนะหยุดให้ดีทีเดียวจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะนึกเป็นเสียงคือสัมมาอรัอารางก็ได้หรือจะเอาทั้งสองอย่าง ควบคู่กันไปใครถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะว่ากันตามถนัดแต่อย่าให้ขัดหลักวิชากันละกันหรือจะนึกถึงดวงใสๆเป็นสิ่งที่แทนอิจชาธรรมกายหรือจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็ได้ให้อยู่ในใจนะแล้วก็ทำใจหยุดใจนิ่งใจใสๆ,ๆ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆได้ลุงนะ